สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาเรียนในเรื่องของพีทาโกรัสต่อนะคะอ่าซึ่งบททฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้หลายเรื่องเลยนะคะอ่าวันนี้คุณครูนำนะคะข้อห้าในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งกไก่นะคะอยู่ในหน้า สิบเก้า ในหนังสือเรียนมสอง เล่มหนึ่งนะคะที่จะเรียนในเทอมหนึ่งนี้มาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนี้นะคะข้อที่หนึ่ง นะคะ นี่มีรูปนี้มาให้คำถามเขานะคะคือว่าจาก จากรูปที่กำหนดให้เนี่ยในแต่ละข้อต่อไปนี้เนี่ยจงหาระยะ เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น ก็คือนี่ M นี่ N ก็คือต้องการหาระยะนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูขอขีดให้นะ นี่ต้องการหาระยะนี้จากนี่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการหานะคะเส้นสีแดงตรงนี้นะคะทีนี้เราจะทำยังไงนะคะเพื่อที่จะหาเส้นสีแดงตรงนี้โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะมาช่วยนะ ทุกคนสังเกตดูนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าแบบนี้ พอแบ่งครึ่งตรงนี้แล้วนะคะฝั่งนี้นะคะจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมมีมุมฉากอยู่และฝั่งนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันที่มี B เป็นมุมฉากเนาะ อ่ะทีนี้ทุกคนสังเกตนะเขาจะใช้ขีดสองขีดนี่อันนี้ก็สองขีดเหมือนกันแสดงให้เห็นว่าด้านทั้งสองด้านนี้นะคะนี่ด้าน เอ เอ็น กับด้าน บี เอ็น เนี่ยเท่ากันก็คือแปด นะคะเราก็เขียนไว้เลย นี่ อ่ะเดี๋ยวขอ ใช้ตัวเล็กๆก่อนนี่แปดนะคะ ก็ส่วนอันนี้นะคะฝั่งนี้ขีดหนึ่งเหมือนกันนะคะดังนั้นสองด้านนี้ เอ เอ็ม กับ บี เอ็ม ต้องเท่ากันนะคะนั่นก็คือหก นี่แล้วก็จากภาพนะคะจากภาพ จะได้ นี่ เขียนไว้ก่อนนะ เอ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เท่ากับ นี่ บี เอ็ม บี เอ็ม นะคะ เท่ากับหกหน่วยนี่หกหน่วย และนะคะและ อ่ะเดี๋ยวเขียนและตรงนี้ก่อนและ นี่นะเขียนรายละเอียดไป เอ เอ็น เอ เอ็น จะเท่ากับ บี เอ็น นะคะแปดหน่วย นี่นะคะ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ที่เขาขีดนะ ถ้าขีดเหมือนกันแบบนี้แปลว่าความยาวด้านจะเท่ากัน อ่า ทีนี้เราต้องการหา เอ็ม เอ็น เนาะ อ่า เขียนไว้เลย ต้องการหา ต้องการหา เอ็ม เอ็น นะคะ ต้องการหาความยาวของ เอ็ม เอ็น เราจะทำยังไงนะคะ สังเกตว่าสามเหลี่ยมทั้งสองด้านเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ หาด้านไหนก็ได้นะคะ พิจารณาสามเหลี่ยม เอ เอ็น เอ็ม ก็ได้หรือ บี เอ็น เอ็ม ก็ได้แล้วแต่นะคะ อ่ะ คุณครูพิจารณา พิจารณานะคะ สามเหลี่ยม ฝั่งนี้แล้วกัน นี่นะคะ ฝั่งซ้ายก็คือ A M N นะคะ A M N นะคะ นี่พิจารณาสามเหลี่ยมฝั่งนี้ นี่นะคะ ซึ่งมี A เนี่ยเป็นมุมฉาก จำได้ไหมทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยทบทวนก่อนนะ ทบทวน ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก สมมุติคุณครูให้ คุณครูให้อะให้ เอ็ม เอ็น เนี่ยเท่ากับ C หน่วย C หน่วยนะ C หน่วยตรงนี้อ่า พิจารณาสามเหลี่ยม เอ เอ็ม เอ็น นะคะ นี่ เอ เอ็ม เอ็น อันนี้เป็นด้านร่วมเนาะ อ่า จะฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าความยาวมันเหมือนกันเนาะ ขึ้นอยู่กับพวกเราเลยว่าจะใช้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไรนะคะ อ่า เราก็จะได้เลย จะได้ อ่า จะได้ ความยาว คุณครูให้ความยาวของคุณครูให้นะคะ ให้ เอ็ม เอ็น เนี่ย ให้ เอ็ม เอ็น เนี่ย ยาว C หน่วย อ่ะ ยาว C หน่วย เขียนไว้ C นะคะ นี่ C นำทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก นี่ C อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากแบบนี้นะคะ ยกกำลังสอง นี่ C ยกกำลังสอง จะเท่ากับด้านประกอบของมุมฉาก เห็นไหม ประกอบกันเป็นมุมฉาก มายกกำลังสอง แล้วมาบวกกันก็คือ หกกำลังสอง บวกกับ แปดกำลังสอง ดังนั้น หกกำลังสอง บวกกับ แปดกำลังสอง นะคะ ก็จะเท่ากับ หกกำลังสอง ก็เป็น หกคูณกันสองครั้ง ก็คือ สามสิบหก บวกกับ แปดยกกำลังสอง คือ แปดคูณกันสองครั้ง ก็คือ หกสิบสี่ นะคะ ดังนั้น c กำลังสอง ของเรานะคะ c กำลังสอง ก็คือ อ่ะ รวมกันก็ได้เป็น หนึ่งร้อยก็จะได้ c เท่ากับ ดังนั้น ก็จะได้ จะได้ C คือ สิบ นะคะ เป็นลบสิบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นความยาวนะคะ อ่ะ ก็จะได้ C เป็น สิบ หน่วย ดังนั้น ดังนั้นเราให้ C ตรงนี้คือระยะ เอ็ม เอ็น เนาะ อ่ะ ดังนั้นเราก็ตอบเลย ดังนั้นระยะ ดังนั้นระยะ เอ็ม เอ็น ยาว สิบ หน่วย นี่นะคะ ก็ตอบ ก็ตอบเลยนะคะ ก็ตอบ สิบ หน่วยนะคะ นี่มีแค่นี้นะคะ นี่คือเป็นการนำทฤษฏีบทพีทาโกรัสนะคะ มาช่วยในการแก้ปัญหาข้อนี้ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สองเลยนะคะ